อ่าสู้เว้ย
มาดูกันว่าใกล้รุ่งจะแก้เกมซันไลยังไง
ผมสัญญากับคนดูไปแล้ว ถ้ากดไลค์ถึงห้าหมื่นคนเมื่อไหร่ ผมจะล็อกคุณคุณใจรุ่ง
ด้านซันไลนี่เรียกว่ากวนส้นตีนเลยทีเดียวครับ ใกล้รุ่งพุ่งเข้าไปอุ้ยหลุดเชือกรองเท้าตัวเองล้มไปแล้วครับเกือบได้โอ้ยโดนเข้าไปแล้วเต็มหน้านะครับ กลายเป็นว่าเปิดโอกาสซันไลสวนกลับเลยครับทีนี้
เพื่อนกูยังไม่ได้ผูกเสื้อรองเท้าเลยกรรมการ เอี่ยงวะ
โชคไม่เข้าข้างใกล้รุ่งเลยนะครับซันไลสวนเอาสวนเอาเลยนะครับ
กอด กอดไว้ กอด
ใกล้รุ่งทำอะไรครับ
กอดไว้กอดไว้
ไอ้อะไรของคุณเนี่ยไอ้คุณใจรุ่ง กอดผมทำไมปล่อย ลูกปล่อยให้ใจยังไงกูก็ไม่มีวันปล่อยมึง
เออกอดไว้
โอ๊ยปล่อยผมเออเออโอ๊ย โอ๊ย คุณอย่าคิดว่าไอ้พิธีสกปรกแบบเนี้ย มันจะหวั่นไหวหรอกนะไม่มีทาง
กูไม่แคร์หรอกมึงจะรู้สึกยังไงแต่ที่แน่ๆกูจะไม่มีวันปล่อยมึงไปจากกูเด็ดขาด
โอ๊ยโอ๊ย
วิธีนี้มัน ได้ผลจริงๆหรอคะ
เออปล่อยไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดินเกมไม่หยุดเลยนะครับสไลด์ใส่เอาใส่เอาด้านใกล้ลูกนิ่งไปเลยครับ
โยฮันนี่ยกที่เท่าไหร่แล้วอะ
ยกที่สามแล้ว ก่อนหน้านี้สองยกยังพอได้แต่ว่า ยกเนี้ยอิสราเอลมันเอาน้ำมันราดตัวเกาะไม่อยู่เลย
ไม่หยุดเลยนะครับสไลด์ใส่เอาใส่เอาด้านใกล้ลุ่มนิ่งไปเลยครับ
ทุกคนครับสตรอเบอรี่โคโคนัทถ้าใครสนใจกดสั่งตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้อะ ทำไมยายช่วยแต่ไอ้ซันไลอะ โยฮัน นี่ใกล้รุ่งได้ไปบนกับศาลตายายหรือเปล่าอะ
มันก็ไปขอนะแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
มันไปขอให้เธอออดิชั่นผ่าน เอ้า มาไลจะไปไหน
ตรงนี้เลยค่ะ ยาย ยายทำแบบนี้ได้ยังไงอะ